นี่เป็นคู่แรกของการถ่ายทอดสดครับมวยมันในคู่แรกฝ่ายแดงครับชรันหรือว่าชื่อเดิมเพชรห้วยพึ่งดาบรันสารคามเจอกับเพชรน้องฟาร์มไฟเตอร์มวยไทย113 ปอนด์ครับ
เอาละครับเริ่มยก3มานี่ดูว่าจะเปิดเกมกันเต็มตัวแล้วนะครับ เพชรน้องฟาร์มนะครับเดินขยับเข้าหามีแข้งมีหมัดแล้วก็ปล้ำในตีเข่าชารันก็อาศัยรูปร่างนะครับมีแข้งขวาโต้คืนวงในนี่ก็มีไล่แขนนะครับแล้วก็แทงสู้เหมือนกันไม่ยอมเสียเปรียบมาดูวงในดูจังหวะการจับโอ้โหเรียกว่าวงในนี่ยังถือว่ายังคู่ขี้สูสีกันนะครับเพชรน้องฟาร์มนั้นจับได้เปรียบจับแข็งแรงโอ้แต่ชารันก็ไล่แขนแล้วก็แทงสู้ไม่มีใครยอมใครเลยครับวงใน
อ่ะมันต้องแบบนี้ครับเปิดหัวมวยมันวันศุกร์113 ปอนด์มาชรันหรือเพชรห้วยพึ่งน้ำเงินเพชรน้องฟาร์มครับตีกันไปตีกันมาครับตอนนี้นี่อาชีพหลักทั้งคู่โชว์แล้วครับ
โอ้โหนี่ครับมากาฬสินธุ์แดงน้ำเงินศรีสะเกษเอาขวากาฬสินธุ์ซ้ายศรีสะเกษคืนเอาขวาไปทีโอ้โหนี่ครับมาขวา โอ้โหนี่ครับมาแลกแข่งกันเอาวงในจับคีบ มา เข็น เข็นเข็นเข็นมาได้ไปหนึ่งทีครับกรรมการแกะแยกออกมา
เรียกว่าเดินเปิดเกมตลอดนะครับ เพชรน้องฟาร์มขยับเข้าไปนี่มีแข้งขวาก่อนตอนนี้จะชิงเดินบ้างแล้วครับชรันนะครับรูปร่างสูงยาวกว่ามีแข้งขวานำไปก่อนเพชรน้องฟาร์มคอยเกี่ยวแล้วโต้โอ้โหแข้งขวาสวยครับสองดอกนี้มาดูกันที่วงในเบียดเข้าไปปล้ำในโอ้ดูนะครับจังหวะหลักเหลี่ยมจังหวะการล็อกนะครับถือว่ายังคู่ขี้เลยครับวงในก็ต้องมาดูที่การยืนระยะนะครับคู่นี้
อ่ะไม่ต้องสนใจอาวุธอื่นเข็นในกันครับล็อกไปตีมาอ้าวตีคืนยัดแทงคืนไปครับเน้นหนักที่ในครับหน้าบ้านแขวนไปรับจ้างตีเข่าครับ
โอ้โหนี่ครับ
ชารันยังคงเบียดเข้าหานะครับมีแข้งขวานำไปแล้วก็ปล้ำในดูนะครับจังหวะการแทงนี่เริ่มจะได้น้ำได้เนื้อกว่าแล้วนะครับเพชรน้องฟาร์มจับได้กดได้นะครับจะดูจะช้ากว่าโอ้โหดูจังหวะการเหนี่ยวการกดลงมาเอาเลยครับวงในเริ่มจะแรงขึ้นมาอีกแล้วนะครับเพชรน้องฟาร์มเริ่มจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้ดูครับเวลาที่เหลือในช่วงโค้งสุดท้ายของปลายยกที่4ครับ
อะไรก็เป็นไปได้ครับระฆังยกสุดท้ายยังไม่ดัง นัวเนียนัวเนียวัดกันที่ก๊อกสุดท้ายครับกรรมการแยกก่อนครับแม่มันใกล้เชือกไปนิดนึง
โอ้โหโอ้โหนี่ครับ ตอนนี้มาก๊อกสองก๊อกสองเพชรน้องฟาร์มโอ้ยมาหน้าหงายไปเหมือนกันโอ้โหนี่ครับมาต่างคนต่างทำได้ดีวงในจับใครตีใครเอาเพชรน้องฟาร์มตีชลันโต้โอ้ยมาคนละเข่า
เอาละครับในช่วงปลายยกเริ่มจะแรงมาแล้วนะครับเพชรน้องฟาร์มโอ้กดลงมาตีแฟนมวยนี่เฮกันสนั่นเวทีเลยนะครับสถานการณ์โอ้โหเบียดกันจริงๆครับมวยคู่นี้พลิกไปพลิกมาตลอดดูว่าชารันเอาขยับเข้าไป เอาละครับสถานการณ์นี้ถือว่าชิงดำเลยนะครับมวยคู่นี้ปล่อยตัวออกมาชารันนี่โอ้เดินสาดแข้งขวา เพชรน้องฟาร์มก็ไม่สนนะครับมีหมัดขวาแข้งขวานี่คอยโต้คืนตลอดแต่ว่าจะไปรับเยอะไม่ได้ต้องขยันโต้นะครับมาดูกันที่วงในอีกแล้วนะครับสู้กันเอาชาลันก็กดแล้วก็ตีเพชรน้องฟาร์มก็ไม่ยอมนะครับก็ตีโต้ตลอดเกมการชกยังถือว่าโอ้โหเบียดเร้าใจจริงๆครับ
อยู่ที่ยกนี้แหละใครจะทำผลงานได้ดีได้เข้าตากรรมการมากกว่ากันครับ ต้องบอกว่าเร้าใจจริงๆครับลุ้นกันถึงวินาทีสุดท้ายอีกคู่หนึ่งครับ
นี่ครับมาอ่ะตอนนี้เป็นฝ่ายแดงครับชลันเดินเปิดเกมบ้างแต่ว่าเพชรน้องฟาร์ม ว่า ไม่ค่อยอยากจะอยู่ใกล้แต่ว่าถึงตัวแล้วชลันไอ้ แต่ว่า ก็ยังตีกันไม่ค่อยถนัดถนีครับ
โอ้โหเอาแล้วครับชารันนี่เริ่มจะแรงขึ้นมาเหมือนกันนะครับมีแข้งขวานำไปก่อนเพชรน้องฟาร์มมีหมัดดูวงในเอาแลกกันใครดีใครอยู่แล้วครับสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังคู่ขี้สูสีนะครับจังหวะการจับการกดโอ้ตอนนี้ดูว่าเพชรน้องฟาร์มเริ่มจะกดลงมาแล้วก็ตีได้สวยนะครับเนื้อเน้นๆชารันก็ได้ขยันแล้วก็พยายามโต้ตลอด
แดงได้ขยันครับน้ำเงินได้มาคำโตๆครับ
แดงครับโอ้โหชลันดาบรันสารคามนักชกทางด้านมุมแดงครับเฉือนนะครับเฉือนเอาชนะคะแนนเพชรน้องฟาร์มไฟเตอร์มวยไทยแบบสุดมันเลยครับ ว่าวันนี้หล่อเลยครับชลันดาบรันสารคามเชื่อว่าภาค 2น่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับสุดมันเลยคู่นี้